มิว Channel สวัสดีค่ะ วันนี้มิวก็ยังอยู่ที่ราชบุรีนะคะ มิวพามานี่เลย ตลาดชนพื้นเมืองแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเรียกผิดขออภัยนะคะ มิวอยู่ที่ตลาดนี่เลยค่ะ โอ๊ะป่อย แล้วก็มีประวัติด้วยนะคะ มาจากภาษากะเหรี่ยงมีความหมายว่าพักผ่อนก็คือตามนี้เลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นวันหยุดชดเชยวันพ่อนะคะ คนก็จะเยอะหน่อย จะมีที่จอดรถข้างบนนะคะ จะเป็นวัด แล้วก็นี่เป็นทางเข้า ก็มีวัดอุณหภูมิอะไรปกตินะคะ เดี๋ยวมิวจะพาไปดูข้างในนะคะ คืออาหารอะ คือมิวก็ชิมมาหมดแล้วแหละ เพราะว่ามาถึงก็แบบว่าหิวกันแล้วนะคะ เดี๋ยวมิวจะพาไปวนรอบๆนะคะ นี่เลยก็จะเป็นขายพวกผ้าพื้นเมืองของชนเผ่าเขานะคะ ของชาวกะเหรี่ยงนะคะ แล้วก็จะมีอาหารทั่วไปเลยค่ะ จะมีโต๊ะให้นั่งทานอย่างนี้นะคะ จะล้ม มิวจะบอกว่ามิวมาชิมส้มตำร้านนี้แล้ว ชื่อส้มตำโอ๊ะป่อยนะคะ จะบอกว่าแซ่บมาก หายเมารถเมาเรือ แล้วก็นี่ค่ะก็จะมีที่นั่งทานแบบนี้ มีร้านขนมจีนด้วยนะคะ จะมีผักให้ทานอย่างนี้เลย แล้วก็จะเป็นแบบเตี๋ยวเป้าอะไรอย่างนี้เป็นอาหารพื้นเมืองเลยนะคะ ประมาณนี้เขาก็จะทำกันสดๆเลยนะคะ ราคาก็น่ารัก ข้าวมันไก่อะไรอาหารง่ายๆก็ ก็มีเกือบทุกอย่างเลยนะคะ มีก๋วยจั๊บด้วย มีน้ำแข็งใสอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ นี่เลย ก็เหมือนกับซื้อมาแล้วก็นั่งทานกันได้อย่างนี้เลยนะคะ จะมีกาแฟดริปด้วยนะคะ ดริปกันสดๆเลยค่ะ <laughs> นี่เลยค่ะ ก็จะมีผักพื้นเมืองที่ขายนะคะ มีร้านผลไม้ ทองม้วนสดก็มีนะคะ ถ้าใครมาแถวนี้ก็ลองมาตลาดที่นี่ดูนะคะ ที่สำคัญคือ
น่าจะไม่ได้มาเพราะต้นต้องไปี
จะม น้ำตกใกล้ๆตลาดโอ๊ะป่อยด้วยนะคะ เออลืมบอกว่าหมูปิ้งก็อร่อยนะคะ จะเป็นชุดหนึ่งชุดละสามสิบบาท จะมียำ นี่ค่ะ ก็คือจะมีที่ให้นั่งทานแบบนี้นะคะ แล้วก็นี่เลย จะมีทาน ใกล้ๆคือบรรยากาศดีมาก แล้วก็น้องๆขยันมาก ถ้ายังไง อี พี นี้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมิวขอตัวไปเดินเล่นก่อน ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ